กิจกรรมโดดเด่น กศน.อำเภอจักราช ประจำเดือนพฤศจิกายน ปี 2565 ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 นายพันเดช วิเชียรสกุณา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอจักราช มอบหมายให้คณะครู กศน.ตำบลทั้ง 8 ตำบล จัดกิจกรรม 5 ส ทำความสะอาดบริเวณรอบกศน.ตำบล เพื่อใช้จัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 และในวันที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 นายพันเดช วิเชียรสกุณา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอจักราช มอบหมายให้คณะครู กศน.อำเภอจักราช จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการขับขี่ปลอดภัยใส่ใจกฎจราจร ให้กับประชาชนชาวอำเภอจักราช ได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากบริษัทฮอนด้าเกิดไกล มาให้ความรู้เรื่องกฎจราจร การใช้รถใช้ถนน ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา
ไม่กล้ามึงถามกูว่าอยากเป็นอะไรกูตอบมึงว่าช่างภาพ แล้วมึงก็บอกกูว่าถ้าวันหนึ่งมึงเปลี่ยนใจจะทำเพลงอย่าลืมกูนะ อย่าลืมกูนะ